มะเร็งเต้านม เรื่องที่ผู้หญิงควรรู้ มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่ทำให้เสียชีวิตอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทย แต่หากตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มแรก และเข้ารับการรักษาได้ทันเวลา ก็สามารถหายขาดจากโรคนี้ได้
สำหรับสถิติผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ในประเทศไทยที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ พบได้ประมาณปีละถึงหมื่นกว่าคนนะคะ หรือถ้านับเป็นวันเนี่ยก็คือประมาณ สี่สิบ คนต่อวันเลย ซึ่งในจำนวนนี้นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ ปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งเต้านมนะคะ ที่พบได้ก็คืออาจจะเป็นจากกรรมพันธุ์นะคะ เช่นมีญาติเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ พวกนี้ส่วนมากจะเกิดจากมียีนผิดปกติเนาะแล้วก็อาจจะเกิดจากการที่ได้รับฮอร์โมนเสริมเป็นเวลานานๆนะคะ หรือว่าสัมผัสกับฮอร์โมนมาเป็นระยะเวลานาน เช่นคนที่ประจำเดือนมาเร็ว หรือว่าหมดประจำเดือนช้านะคะ นอกจากนี้ก็คือคนที่เคยเป็นมะเร็งเต้านมมาก่อนหนึ่งข้างเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสเกิดมะเร็งเต้านมในข้างที่เหลือได้มากกว่าคนปกติ หรือคนที่เคยผ่าตัดนะคะ แล้วก็พบว่ามีเนื้อที่ผิดปกติที่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นได้นอกจากนี้อาจจะยังมีสาเหตุทั่วๆไป เช่นจากในสิ่งแวดล้อมหรือสารเคมีต่างๆ ที่อาจจะเป็นพิษต่อร่างกายได้ค่ะ ค่ะ มะเร็งเต้านมในระยะเริ่มต้นจะไม่มีอาการนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ส่วนมากจะเริ่มทำให้ผู้หญิงคลำเจอก้อนนะคะ แต่ว่าก้อนที่คลำได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เกิดจากมะเร็งนะคะ อันนี้ต้องมาตรวจก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่าเป็นจากมะเร็งหรือไม่นอกจากนี้อาการอื่นๆก็อาจจะเจอได้ เช่นมีน้ำไหลจากหัวนมนะคะ หรือว่ามีลักษณะผิวของเต้านมเปลี่ยนแปลงไป เช่นผิวเต้านมบวมขึ้น แล้วก็มีรอยบุ๋มลงไปคล้ายผิวส้ม อาจจะมีหัวนมนะคะที่บุ๋มยุบลงไปนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมาด้วยก้อนที่รักแร้ ซึ่งอาจจะเกิดจากต่อมน้ำเหลืองที่โตขึ้นค่ะ การการคัดกรองมะเร็งเต้านมสำคัญมากนะคะ เนื่องจากว่ามะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกเนี่ยจะไม่มีอาการ ดังนั้นมีโอกาสจะตรวจเจอได้เนี่ยก็คือจากการตรวจคัดกรองนะคะ ซึ่งการตรวจคัดกรองเนี่ยถ้าเราเจอได้เร็วเนี่ยนะคะ จะทำให้การรักษาเนี่ยทำได้ง่าย โอกาสรอดชีวิตสูงค่ะ การคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะ ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้คือการตรวจด้วยแมมโมแกรมนะคะ ซึ่งเราแนะนำให้ผู้หญิงที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ให้มาตรวจเป็นประจำสม่ำเสมอปีละหนึ่งครั้ง นอกจากนี้อาจจะมีการเพิ่มเติมด้วยการคลำเต้านมด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งแนะนำให้ทำเดือนละหนึ่งครั้ง แล้วก็ มาให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะคลำเต้านมให้ปีละหนึ่งครั้งค่ะการตรวจแมมโมแกรมนะคะก็จะทำให้เรามีโอกาสตรวจเจอมะเร็งเต้านมนะคะได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะคะซึ่งในระยะนี้คนไข้มักจะยังไม่มีอาการนะคะแต่สามารถตรวจพบได้แล้วการตรวจเจอได้เร็วเนี่ยจะทำให้เรารักษาได้ง่ายกว่าค่ะที่ศูนย์สุขภาพสตรีของเรานะคะก็มีบริการตรวจแมมโมแกรมเต้านมนะคะมีตรวจอุลตราซาวด์เต้านมนะคะมีบริการตรวจอุลตราซาวด์ในอวัยวะอื่นๆเช่นช่องท้องนะคะแขนขานะคะหลอดเลือดแล้วก็บริเวณลำคอนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีบริการเจาะตัดชิ้นเนื้อนะคะที่บริเวณเต้านมแล้วก็แถวบริเวณลำคอหรืออวัยวะส่วนตื้นที่สามารถมองเห็นได้จากอุลตราซาวด์ด้วยค่ะ